สวัสดีครับผมวันนี้ท้องตึง Channel นะครับ พามากินกะเพราอโยธยาครับ วันนี้มาอยู่ที่ร้านแล้วเข้าไปนั่งในร้านแล้วก็สั่ง กับข้าวเรียบร้อยนะครับ วันนี้สั่งเป็น กะเพราปูนะครับกะเพราหมูกรอบแล้วก็เป็นหมูกรอบ หมูกรอบเป็นกับข้าวด้วยนะครับโอ้โหวันนี้เต็มอิ่มจุใจครับลองดูครับนี่หิวข้าวมากจริงๆเดี๋ยวไปดูว่ามีเมนูอะไรกันบ้างนะครับผมจัดไปฮะ มาแล้วเขามาเสิร์ฟ ข้าวปู หมูกรอบ ข้าวหมูกรอบ มาลองดู ต้องเป่ากัน เป็นพริกแห้งไหม เนื้อปูแบบ โดนอะ โดนจริงเนื้อปูอะ ปูเต็มคำ ดีนะ ไม่ได้สั่งเขาเผ็ดน้อย เพราะพริกแห้งน่าจะเผ็ดแรง ดู เนื้อปู หมดเลย หมูกรอบผมจิ้มแจ่ว กล้วยกับน้ำจิ้มแจ่ว เอาทำแบบนี้กัดนะ แจ่วก็โดนนะ หอมมาก ดู กะเพราหมูกรอบ หมูกรอบครับ โดนใจ ต้องบอกว่า เขาให้เยอะมาก หลักฐานเนี่ย กินกันหมดแล้วนะครับผม รสชาติ โอเค สบาย คือแบบ ถ้าใครชอบกินเผ็ดอะสบายสบายเลยแต่ผมสั่งไปน้อย คิดว่า ประมาณนี้โอเคแล้ว รสชาติประมาณนี้สำหรับผมนะโอเคแล้วก็ กะเพราปูก็หอม หมูกรอบก็กรอบนุ่มตามปกเลยตามอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าใครอยากกินกะเพราอะไรต่างๆก็อย่าลืมหากินด้วยนะครับผมนี่พามากินกะเพรา แล้วก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับ ท้องตึง Channel นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับท้องตึง Channel ด้วยและครั้งหน้าท้องตึงจะไปกินอะไรที่ไหนครับพี่น้องท้องตึงรอติดตามได้เลยครับ จัดไป